มาดูในส่วนของการวิเคราะห์ทองคำของพี่สมิงนะครับในเช้าวันที่ 28 เนาะ ในส่วนของการวิเคราะห์ทองคำวันนี้นะครับมาดูโครงสร้างราคาใน time frame day ก่อนนะครับ โครงสร้างราคาตอนนี้นะครับเขาชนะโครงสร้างราคาเดิมตรงนี้ไปแล้วเนาะแสดงว่าเขาจะมีแรงส่งอยู่ 100% นะครับ 100% จาก ราคาเดิมของเขานะครับนี่แรงส่งอยู่ 100% นะครับ ก็ประมาณเท่าไหร่เนี่ย1932นะครับ1932ก็ ส่งอีก 100% ส่งอีก 100% นะครับก็ประมาณ จาก32ไป 2,000 นะครับจาก32ไป 2,000 นะครับก็แรงส่งในเวฟ3นะครับก็จะเยอะหน่อยก็ประมาณ 7,000 จุดเกือบ 10,000 จุดนะครับก็ประมาณนั้นเนาะ ทีนี้พอเรามาดูนะครับพอเรามาดูใน time frame เล็กบ้างนะครับว่า time frame เล็กบอกอะไรเรานะ มาดูใน 4 ชั่วโมงนะครับ4 ชั่วโมงตอนนี้นะครับก็บอกเราว่าเป็นเทรนขา buy นะครับ จุดที่เข้าได้ตอนนี้นะครับจุดที่เข้าได้ตอนนี้ก็ยังเป็นโซนเดิมอยู่นะครับ ยังเป็นโซนเดิมอยู่เพราะว่าเมื่อวานนะครับเขาไม่ลงมานะครับช่วงนี้จะเป็นช่วง ปลายปีนะครับจะเทรดยากนิดหนึ่งเนาะ อันนี้ก็จะเป็นโซนนะครับเป็นโซนของเขา ก็ประมาณ 2005 ถึง 2002 นะครับ อันนี้ก็คือโซนเทรด ที่ เขาจะต้องลงมา test นะครับ <laughs> แล้วเขาก็ test ไปแล้วด้วยเมื่อวานเนาะเพราะว่าตามโครงสร้างราคานะครับตามโครงสร้างราคา ก้อนนี้ก็เป็นดาวนะครับเป็นดาวแท้อยู่นะครับก้อนนี้ก็เป็นดาวแท้อยู่ฉะนั้น ตามโครงสร้างราคานะครับเขาจะย่อประมาณนี้นะครับแล้วก็จะไปต่อนะครับแต่ เขาจะไม่ย่อลึกนะครับเขาจะไม่ย่อลึกก็จะมี2โซนที่เป็นจุด safe นะครับfollow buy ต่อนะครับ ก็จะมีโซนนี้นะครับโซนนี้อีกโซนหนึ่งนะครับที่เราสามารถ follow buy ขึ้นไปได้เนาะ ก็ ราคาก็จะอยู่ประมาณนะครับประมาณ 1996 ถึง 1991 นะครับก็จะเป็น2โซนนี้นะครับ ถ้าหลุดโซนนี้นะครับ SL ไหนนะครับ SL ไหน SL ข้างล่างเลยนะครับ SL ข้างล่างเลย SL ใกล้ๆตรงนี้นะครับอันนี้คือ SL สีเปลี่ยนสีให้นะครับ อันนี้เป็น SL ของเรานะครับ SL ของเราอยู่แค่นี้เลยนะครับ หรือใครจะแบบ SL สุลต่านหน่อยนะครับ SL สุลต่านก็ลงมาลึกนี้เลยนี่อันนี้คือ SL สุลต่าน แต่ถ้าสาย SL พ่อบ้านก็ตรงนี้นะครับ SL พ่อบ้านเนาะ ก็รอเขาย่อลงมาประมาณโซนนี้แล้วก็บายกลับขึ้นไปนะครับ เพราะว่า time frame day นะครับเขามีแรงส่งร้อยๆอยู่แล้วนะครับร้อยๆก็ จาก 1932 นะครับ ส่ง 100% ก็ ประมาณ 7,000 จุด 7,000 จุดก็ประมาณ 2075 อยู่ประมาณนี้นะครับ 2075 มาดู time frame 1 ชั่วโมง time frame 1 ชั่วโมง ถ้าใครเล่นสั้นนะ เล่นสั้นตอนนี้นะครับ ตอนนี้เป็นการ ทำ wave 5 อยู่นะครับ ตอนนี้ทำ wave 5 5 ก็จะมี ABC ก็จะย่อมาโซน 2002 ถึง 1996 นะครับอันนี้ก็ ใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับ จะเป็นการทำโครงสร้าง wave 5 อยู่เนาะ ก็เท่าที่ดูนะครับ เท่าที่ดูภาพรวมนะครับ ภาพรวม ก็จะเป็นการเทรดอยู่โซนนี้นะครับโซนนี้ก็คือย่อมา buy แล้วก็ย่อมาโซนนี้แล้วก็ buy กลับขึ้นไปนะครับมี 2 โซนนี้นะครับ 2 โซนนี้ใน ส่วน TP นะครับ TP ไกลสุดก็ประมาณ 2075 นะครับ 2075 อยู่โซนนี้เลย นะครับ TP ก็มองระยะไกลเพราะว่าด้วยโครงสร้างราคาที่ Time Frame Day นะครับเขาชนะโครงสร้างราคาไปแล้ว แต่ถ้าเป็นแบบเล่นระยะใกล้ระยะใกล้ก็โซนนี้นะครับเนี้ยระยะเนี้ยนะครับก็ประมาณ1,300 จุดนะครับ 1,300 จุดก็ 18 บวกอีก 1,300 นะครับนี่คือระยะใกล้นะครับ 18 บวกอีก 1,300 ก็ประมาณ 2032 นะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ TP ใกล้ๆ TP ใน time frame ใกล้ๆนะ แต่ถ้า TP ไกลก็ประมาณ 2075 นะครับ อยู่ประมาณโซนนั้นเลยเนาะ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ